ตอนที่สิบเจ็ดฉางหมิงเหมาะจะฝึกวิถีกระบี่เยี่ยงนั้นหรือ ทั่วทั้งดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไทเสวียนสั่นสะเทือนทันทีหลังจากเกิดเสียงดังสนั่นหวั่นไหวมาจากทางยอดเขากระบี่วิญญาณ ทุกคนต่างมองไปทางยอดเขากระบี่วิญญาณเป็นตาเดียว เสียงดังสนั่นเช่นนี้ทั้งยังมีแสงศักดิ์สิทธิ์ทะยานขึ้นฟ้าอีกหากเดามิผิดหลักก็ศิษย์น้องหยวนเจี้ยนผู้เป็นเจ้ายอดเขากระบี่วิญญาณคงบรรลุแล้วสินะ ช่างเป็นเรื่องน่ายินดียิ่งนักศิษย์น้องหยวนเจี้ยนติดอยู่ที่แดนนี้มาพันกว่าปีแล้วคิดมิถึงว่าวันนี้จะบรรลุได้ บรรลุแล้วจริงงั้นหรือข้าจำได้ว่าท่านเจ้าสำนักเคยบอกว่าศิษย์น้องหยวนเจี้ยนต้องใช้เวลาอย่างน้อย สองพัน ปีจึงจะก้าวเข้าสู่แดนเทวาได้ ใช่เรื่องนี้ข้าเองก็จำได้ดี เช่นนั้นก็แสดงว่าเขาต้องได้รับโชคบางอย่างจึงสามารถบรรลุได้เร็วกว่าที่คาดเช่นนี้ โชคหรือแล้วโชคแบบไหนกันที่ทำให้ศิษย์น้องหยวนเจี้ยนเข้าสู่แดนเทวาได้โดยลดเวลาไปตั้งครึ่งหนึ่งเช่นนี้ น่าเหลือเชื่อช่างน่าเหลือเชื่อจริงๆมิได้การหลักข้าจะต้องไปถามให้รู้เรื่อง ข้าไปด้วย หลังจากสื่อสารทางจิตกันครู่ใหญ่เหล่าผู้อาวุโสของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไทเสวียนก็กลายเป็นลำแสงเหาะไปทางยอดเขากระบี่วิญญาณกันทันทีณนอกตำหนักไทเสวียน นักพรตฉางเสวียนและหลี่ฉางหมิงต่างหันไปมองทางยอดเขากระบี่วิญญาณเช่นเดียวกัน ช่างน่ายินดียิ่งนักดูท่านักพรตหยวนเจี้ยนคงจะบรรลุได้เพราะภาพอักษรพู่กันนั้นเป็นแน่ครั้งนี้จึงทะลวงคอขวดจนก้าวเข้าสู่แดนเทวาได้นักพรตฉางเสวียนที่รู้ความจริงมีสีหน้าปลื้มปิติขณะเอ่ยขึ้น ภาพอักษรพู่กันเยี่ยงนั้นหรือหลี่ฉางหมิงได้สติขึ้นมาอีกครั้ง จึงได้เข้าใจว่าแท้จริงแล้วผู้อาวุโสเร้นกายที่เมืองเสี่ยวฉือท่านนั้นก็เคยมอบภาพอักษรพู่กันให้แก่ลู่อูซวงเช่นกัน ขณะเดียวกันเขาก็นึกถึงสิ่งที่นักพรตฉางเสวียนเอ่ยกับเขาเกี่ยวกับภาพอักษรพู่กันภาพนั้น หรือว่าภาพสองภาพนี้จะแตกต่างกัน นี่หมายความว่าผู้อาวุโสท่านนั้นดูแคลนข้าจึงทำให้นักพรตฉางเสวียนมิพอใจข้าอย่างนั้นหรือ ใช่แล้ว ต้องเป็นเช่นนี้แน่ คิดได้ดังนั้นหลี่ฉางหมิงก็อดรู้สึกเสียใจมิได้ และก็ทำให้เขาอดสงสัยมิได้ว่าพรสวรรค์ในการบำเพ็ญเพียรของตนนั้นได้กว่าลู่อูซวงจริงหรือ หลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งหลี่ฉางหมิงก็โค้งกายให้กับนักพรตฉางเสวียนด้วยสีหน้าโศกเศร้าอาจารย์ศิษย์ผิดไปแล้วขอรับ นักพรตฉางเสวียนหมุนตัวกลับมามองหลี่ฉางหมิงก่อนจะพยักหน้าให้พลางเอ่ยว่าในเมื่อเป็นเช่นนั้นช่วงนี้เจ้าก็จงสำนึกตนอยู่ที่เรือนฉางหมิงสักพักก็แล้วกันหลี่ฉางหมิงตอบอย่างนอบน้อมว่าศิษย์ทราบแล้วขอรับ เอ่ยจบหลี่ฉางหมิงก็หมุนตัวจากไป เงาของเขาทอดยาวใต้แสงอาทิตย์ยามเย็นทำให้เกิดความรู้สึกหดหู่มิน้อย นักพรตฉางเสวียนมองด้านหลังของหลี่ฉางหมิงแล้วจึงส่ายหน้าเบาๆพลางถอนหายใจออกมาก่อนจะกลายเป็นลำแสงเหาะไปทางยอดเขากระบี่วิญญาณ ไม่นานด้านนอกของตำหนักกระบี่วิญญาณก็เต็มไปด้วยผู้คน ลานด้านล่างหอสูงเต็มไปด้วยศิษย์ทั้งหมดของยอดเขากระบี่วิญญาณส่วนกลุ่มคนที่อยู่บนหอสูงนั่นคือเหล่าผู้อาวุโสทั้งหมดของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไทเสวียน เว้นก็แต่เหล่าผู้อาวุโสที่ปิดด่านบำเพ็ญเพียรและเหล่าผู้อาวุโสผู้ทรงเกียรติมิกี่คนเท่านั้น แอด ผ่านไปเกือบครึ่งชั่วยามในที่สุดหมอกควันด้านนอกตำหนักกระบี่ก็สลายไปประตูตำหนักจึงถูกเปิดออก ก่อนนักพรตหยวนเจี้ยนที่เพิ่งจะบรรลุจะเดินออกมา ศิษย์ขอแสดงความยินดีที่อาจารย์บรรลุแล้วขอรับ ทันใดนั้นศิษย์ยอดเขากระบี่วิญญาณเกือบร้อยคนที่ยืนอยู่ตรงลานด้านล่างก็คุกเข่าอย่างพร้อมเพรียงพร้อมเอ่ยแสดงความยินดีด้วยเสียงดังกึกก้องไปทั่วทั้งยอดเขากระบี่วิญญาณ ศิษย์น้องหยวนเจี้ยนข้าขอยินดีด้วย ศิษย์น้องหยวนเจี้ยนยินดีด้วยที่บรรลุแดนเทวาเสียที ผู้อาวุโสดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไทยเทวศีลทั้งหลายต่างประสานมือคำนับแสดงความยินดีให้กับนักพรตหยวนเจี้ยน นักพรตหยวนเจี้ยนมีท่าทางกระปรี้กระเปร่าสีหน้าเต็มไปด้วยความปลื้มปิติพลางประสานมือคาราวะเป็นการขอบคุณขอบคุณศิษย์พี่ทุกท่านมากขอรับ ผู้อาวุโสกลุ่มหนึ่งสบสายตากันจากนั้นนักพรตจิวจวีจึงเริ่มเอ่ยถามเป็นคนแรกว่าศิษย์น้องหยวนเจี้ยนท่านเจ้าสำนักเคยคาดการว่าเจ้าต้องใช้เวลาอย่างน้อย สองพัน ปีกว่าจะบรรลุเข้าสู่แดนเทวาได้แต่บัดนี้เวลาเพิ่งจะผ่านไปเพียง หนึ่งพัน ปีเท่านั้นเจ้ากลับบรรลุเข้าสู่แดนเทวาได้แล้ว เจ้าได้รับโชคครั้งใหญ่อะไรมาใช่หรือไม่ คนอื่นพยักหน้าตามพลางมองนักพรตหยวนเจี้ยนด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความสงสัย โชคครั้งใหญ่ นักพรตหยวนเจี้ยนพยักหน้ายอมรับก่อนจะเอ่ยพร้อยรอยยิ้มพลางยกมือขึ้นลูบหนวดในเมื่อศิษย์พี่จิวจวีเอ่ยถามอีกทั้งศิษย์พี่ทั้งหลายก็อยู่ตรงนี้แล้วเช่นนั้นข้าก็จะขอมิปิดบังใดๆอีกก็แล้วกัน พูดจบนักพรตหยวนเจี้ยนก็สบตากับนักพรตฉางเสวียนครู่หนึ่งพลางกล่าวต่อเมื่อไม่กี่วันก่อนอูซวงได้นำภาพอักษรพู่กันภาพหนึ่งกลับมาจากเมืองเสี่ยวชือภาพนั้นแฝงเจตจำนงที่แท้จริงของวิถีกระบี่เอาไว้มหาศาลข้าได้รู้ซึ้งบางสิ่งจากภาพนั้นจึงได้บรรลุเข้าสู่แดนเทวาสมดังปรารถนา ภาพอักษรพู่กันงั้นหรือ เมืองเสี่ยวชืองั้นหรือ เหล่าผู้อาวุโสที่ได้ฟังต่างก็ขมวดคิ้วแน่นสีหน้าเคร่งขรึมพลางสบสายตากันอีกครั้ง เพียงแค่ได้รู้ซึ้งถึงเจตจำนงที่แท้จริงของวิถีกระบี่ที่แฝงอยู่ในภาพอักษรพู่กัน ก็สามารถก้าวเข้าสู่แดนเทวาได้แล้วภาพอักษรพู่กันนี้แฝงเจตจำนงที่แท้จริงเช่นไรเอาไว้กันนะ ใช่แล้วเมืองเสี่ยวฉือ หรือว่าภาพอักษรพู่กันนั่นจะมาจากผู้อาวุโสที่เร้นกายอยู่ในเมืองเสี่ยวชืออย่างนั้นหรือ แสดงว่าผู้อาวุโสท่านนั้นเป็นยอดฝีมือวิถีกระบี่สินะ ใช่แล้ว ต้องเป็นเช่นนี้แน่ ตอนนั้นเองจู่ๆนักพรตหยวนเจี้ยนก็ส่ายหน้าพลางถอนหายใจออกมา ทุกคนเห็นดังนั้นสีหน้าก็เปลี่ยนไปและเต็มไปด้วยความสงสัย แม้แต่นักพรตฉางเสวียนเองก็อดที่จะขมวดคิ้วมุ่นมิได้ใบหน้าของเขาปรากฏความลังเลขึ้นมา เกิดอะไรขึ้นเยี่ยงนั้นหรือ ก้าวเข้าสู่แดนเทวาได้แล้วเหตุใดยังส่ายหน้าถอนหายใจเช่นนี้เล่า นักพรตหยวนเจี้ยนยกมือขึ้นลูบหนวดพลางเอ่ยว่าศิษย์พี่ทุกท่านข้าขอบอกตามตรงว่าความจริงแล้วข้าช่างโง่เขลานัก จึงรู้ซึ้งเจตจำนงที่แท้จริงที่แฝงอยู่ในอักษรพู่กันภาพนั้นเพียงผิวเผินเท่านั้น ฮะ เสียงอุทานของเหล่าผู้อาวุโสดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไทเสวียนดังขึ้นมาทันที รู้ซึ้งเพียงแค่ผิวเผินก็สามารถบรรลุได้แล้วเช่นนั้นหากรู้ซึ้งทั้งหมดหลักก็มีลอยขึ้นสวรรค์ไปเลยอย่างนั้นหรือ แต่ใบหน้าจริงจังของนักพรตหยวนเจี้ยนก็ดูมิเหมือนกำลังโอ้อวดแต่อย่างใด นักพรตชิงเย่เอ่ยพลางขมวดคิ้วแน่นศิษย์น้องหยวนเจี้ยนหากเจ้ามิว่าอะไรให้พวกข้าดูภาพอักษรพู่กันนั่นสักหน่อยได้หรือไม่ใช่แล้วศิษย์น้องหยวนเจี้ยนให้พวกเราดูหน่อยได้หรือไม่ มีหลายคนที่มองนักพรตหยวนเจี้ยนด้วยสายตาขอร้องและก็เป็นความในใจของทุกคนที่อยู่ในที่นี้เช่นกัน พวกเขาต่างก็พากันสงสัยว่าภาพอักษรพูนเช่นไรที่แฝงเจตจำนงที่แท้จริงของวิถีกระบี่เอาไว้ได้น่ากลัวเช่นนอนนี้ นักพรตหยวนเจี้ยนกวาดตามตัดธงทามคนพร้อมกับพยักหน้าศิษย์พี่ทุกท่านพวกเราไปดูด้านในตำหนักดีกว่า จากนั้นนักพรตหยวนเจี้ยนก็หมุนตัวเดินเข้าไปด้านในตำหนักเหล่าผู้อาวุโสต่างก็เดินตามหลังเข้าไปเป็นแถว จนเข้ามาถึงด้านในตำหนักกระบี่นักพรตหยวนเจี้ยนก็มีได้ยึกยักแต่อย่างได้เพียงแค่ใช้พลังจิตก็มีลำแสงเจิดจ้าพุ่งออกมาจากแหวนเก็บสมบัติหลังจากนั้นก็มีภาพอักษรพู่กันลอยขึ้นมาและค่อยๆคลี่ออก ม่านสายฝนยามพลบค่ำสดชื่นราวกับสารฤดู พลันตัวอักษรโบราณในภาพก็ปรากฏสู่สายตา ตัวอักษรเหล่านั้นลื่นไหลดุจสายน้ำแต่กลับทรงพลังและนุ่มนวลในเวลาเดียวกันมีพลังกระบี่แฝงไว้ระหว่างลายเส้นและเต็มไปด้วยเจตจำนงแห่งกระบี่อย่างมิรู้จบ เหล่าผู้อาวุโสของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไทเสวียนต่างก็จดจ้องไปยังตัวอักษรพู่กันที่ปรากฏอยู่กลางอากาศก่อนที่สีหน้าแต่ละคนจะเปลี่ยนไป และในตอนนั้นเองนักพรตฉางเสวียนที่กำลังเปรียบเทียบภาพอักษรพู่กันทั้งสองภาพอย่างตั้งใจก็มีความสงสัยเกิดขึ้น หรือว่าผู้อาวุโสท่านนั้นหมายความว่าฉางหมิงเหมาะจะฝึกวิธีกระบี่จริงๆเยี่ยงนั้นหรือ